こんにちはเบนส์เดย์สวัสดีค่ะ
อืม
ชื่อเบนเซนเซนะคะ
こんにちはラットเดสวัสดีค่ะรัตเซนเซค่ะ มาพบกับเคมีญี่ปุ่นกับติ่งอนิเมะพอดแคสต์ อี พี สิบเอ็ดกัน
เออ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องแบคทีเรียเนาะ แล้วก็อีกอย่าง
อืม
ช่วงเนี้ยไวรัสก็เริ่มระบาดเป็นระยะระยะอีกแล้วใช่ปะล่ะอืมก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องความแตกต่างของแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสกัน
อือหือ แบคทีเรียกับไวรัสกันเหรอเอ้าแล้วมันต่างกันยังไงอะอยากรู้เหมือนกันแฮะ
อืม ก็เรื่องที่เราชวนคุยวันนี้นะ เราอ่านมาจากหนังสือเล่มนี้ล่ะ
เฮ hatarakusaibou ウイルスの教科書หนังสือเรียนเกี่ยวกับไวรัสกันเหรอเฮ
ก็พออ่านแล้วนะ
อืม
มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะ แล้วก็พออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยก็เข้าใจไปทีละนิดนะว่าไวรัสเนี่ยคืออะไร แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยไวรัสก็เยอะขึ้นทุกทีใช่ปะล่ะ
อือหือ
งั้นเรามาดูกันดีกว่าเราเราจะได้ทำความรู้จักไวรัสกันมากขึ้นว่าทุกวันเนี้ย
อืม อืม
เราต้องอยู่กับเขายังไงนะ
อืม
จริงๆมีเวอร์ชั่นเด็กเล็กด้วยนะ
นิ้ว
อืม ออกแนวจีบีหน่อย น่ารักมุ้งมิ้งไปใหญ่เลย
โอ้ยน่ารักชอบ <laughs> อันนี้สุดยอดเลยอันนี้อันนี้ขอซื้อ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับชินกะตะโคโรนาอุริสึเฮ้ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่งั้นเหรอ
ใช่แล้ว เอาไว้ว่างๆเรามาวาดรูปน้อง hatarakusaibou กันดีกว่าไหม น่ารักดีนะ
อืม
ก็น่าสนุกด้วย
เป็นเวอร์ชันจีบีนะเราก็ไม่ได้วาดมานานละวาดใครเครียดบ้างก็ดี
งั้นไว้มีเวลาเรามาวาดเรื่องนี้แหละ
โอเค
ก็ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะของแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสเนาะว่ามีความแตกต่างยังไงกันบ้าง
อือฮึเอ๊ะภาพนี้มันในร่างกายเราใช่ไหมแล้วมันคือไวรัสหรือแบคทีเรีย
ก็รัดว่าตัวเหมือนสัตว์ประหลาดใน hatarakusaibou อะน่าจะเป็นอะไรอะเห็นสัตว์ประหลาดไหมในภาพ
อืมอืมไม่แน่ใจเลยนะแต่ถ้าดูจากรูปเนี่ยไอ้สัตว์ประหลาดพวกนี้มันอยู่ได้ด้วยตัวเองในร่างกายของเราถูกปะ
อืมใช่ก็ถ้าดูในรูปเนี่ยก็จะเห็นตัวสีเขียวหนึ่งใช่ไหมล่ะ
อืม อือฮึ
ตัวสีฟ้าหนึ่งแล้วก็ตัวสีชมพูหนึ่งใช่ไหมตอนเนี้ยคือมีไวรัสประมาณสามอย่างเนาะที่อยู่ในร่างกายก็ข้อสังเกตของรัสเซนเซียถูกแล้วล่ะซึ่ง
อืม อือฮึอืม อืม อืม
ไอตัวสัตว์ประหลาดเนี้ยมันคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะที่มีความสามารถในการเจริญเติบโตได้เองแล้วพอเข้าสู่ร่างกายของเราอ่ะเนี่ยมันเข้ามาแบบนี้แหละมันก็สามารถแบ่งเซลล์ได้จำลองตัวเองได้แล้วก็ทำลายเซลล์นะปล่อยสารพิษออกมาแบบเนี้ยถ้าสิ่งมีชีวิตประเภทเนี้ยเขาทำลักษณะแบบนี้ได้เขาก็จะเรียกว่าแบคทีเรียนั่นเองอืม
อือฮึ อืม โอ้โหไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ่ะคราวนี้เราลองมาดู
เอ๊ะ ภาพนี้ก็ยังคงเป็นในเซลล์ของเราอ้าวภาพนี้มันคือเซลล์นี้ใช่ไหมไซโบคำว่าไซโบนี้มันเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสอ่ะ
อ่ะ ก็ถ้าดูจากโครงสร้างใช่ไหมก็อย่างเมื่อกี้อาเจนเซบอกก็คือจริงๆแล้วอันนี้คือเซลล์แล้วว่าอันนี้คือไซโบถูกแล้วแหละคราวนี้จะเห็นไอ้ก้อนกลมๆไหมโครงสร้างที่เป็นก้อนกลมๆที่มันมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนอยู่รอบๆจริงๆก็เหมือนจะธรรมดาใช่ป่ะแต่ว่าถ้ามันเข้ามาในเซลล์เรานะในรูปก็เปรียบกับเหมือนมันใส่หมวกอะเนาะอืม
อืม อือฮึ อืมอืมอือฮึ อืม อืม
มันจะสามารถเจริญเติบโตได้แล้วก็ขยายพันธุ์ได้แล้วก็เพิ่มจำนวนได้ก็อย่างในรูปเนี่ยก็จะเรียกว่าไวรัสไข้หวัดใหญ่หรือไวรัสอินฟลูเอนซ่านั่นเอง
อืม อ๋อ ก็เหมือนติดเชื้อซอมบี้อะเนาะ
ใช่ ก็
อืม
เชื้อไวรัสพวกนี้ก็จะทำให้เซลล์อะกลายพันธุ์ เพราะว่าในเซลล์อะมันจะมีการแบ่งเซลล์ใช่ปะล่ะแล้วก็ไวรัสอะก็มี
อือฮึ
ดี เอ็น เอ ของมันอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะจำลองผิดไง
อืม
อืม แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่กลายเป็นเซลล์ไวรัส
อืม
ก็เลยทำให้คนที่ติดเชื้อไวรัสอะมีอาการหนักขึ้น อันเนี้ยคือความหมายนี้เลย แล้วก็จริงๆแล้วอะบางคนน่ะก็ติดเชื้อแล้วแต่ว่าไม่แสดงอาการอะไรเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของเซลล์เราด้วยแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปสรุปความแตกต่างของแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสกันดีกว่า
อืม เกยรูปร่างจริงๆแล้วถ้าดูจากรูปมันก็ต่างกันเนาะไอ้ระหว่างไวรัสกับแบคทีเรีย
อืม ใช่แล้วล่ะ ความแตกต่างของแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสเนี่ยที่เห็นชัดน่ะก็จะเป็นขนาดแล้วก็โครงสร้างนะ โครงสร้างไอ้ก้อนกลมๆสีม่วงเนี่ยนะ
อืม
ก็คือ วิรัสก็คือไวรัสนั่นเอง จะมีลักษณะแบบนี้ ส่วนอีกเส้นๆน่ะข้างในมันก็คือ ดี เอ็น เอ ที่มันอยู่ข้างใน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นรูปวงรี
อืม
อันนี้ก็คือไคกิงก็คือแบคทีเรียนั่นเอง
อืม
ก็จะเห็นว่ามีที่ห่อหุ้มอยู่คล้ายๆกันนะ
อืม อืม
แบคทีเรียเนี่ยก็จะมีพวก ดี เอ็น เอ เหมือนกัน แต่ว่ามีคล้ายๆกับส่วนประกอบของเซลล์อย่างอื่นน่ะที่ทำให้เขาเจริญเติบโตได้เองประมาณนี้
อืม
ใช่ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาสังเกตรูปนี้กันดีกว่าว่าไวรัสกับแบคทีเรียขนาดเป็นยังไงกันเนาะ
โอเค โอ้แต่โดยปกติแล้วเราใส่แมสใช่ป่ะที่เขาบอกให้ใส่แมสป้องกันไวรัสป้องกันไวรัสเนี่ยช่วงเนี้ย
อืม
แล้วจริงๆแล้วสรุปแล้วไอ้การใส่แมสเนี่ยมันช่วยกันไวรัสได้จริงๆหรือเปล่า
โอเค งั้นเรามาดูภาพนี้กันนะ ก็จะเห็นชัดเลย
อือฮึ
อันเนี้ยคือแมส ขนาดของแมสเรานะ ก็จะเป็นมาคุสึโนฟิลตา
อืม
โนฮาบะ ก็จะอยู่ที่ ห้า ไมโครเมตร อ่า ห้าไมโครเมตร
อือฮึ
อันนี้คือขนาดความกว้างของช่องว่างในแมสที่เราใส่นี่ ต่อไปอีกอันนึงก็ฮิมัสึก็คือเป็นครีมน้ำมูกของเรา
อืม
อยู่ที่ประมาณ ห้า ไมโครเมตรขึ้นไป เพราะฉะนั้นเวลาไอจาม
อืม
น้ำมูกเราที่ไอจามมันก็จะไม่ออกมา อืม ก็ป้องกันได้นั่นเอง คราวนี้มาดูขนาดของไวรัสบ้าง
อืม
ไวรัสอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครเมตรเอง เป็นไงเล็กมากเลยใช่ไหม
โอ้ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาซื้อแมสหรือเวลาใส่แมสต้องดูขนาดของแมสด้วยว่ามันมีขนาดที่ป้องกันไวรัสได้หรือเปล่า
อืม โอ้ก็ต้องให้ฟิลเตอร์มันละเอียดลงไปอีกใช่ปะ
ใช่
อืม
ก็ในช่วงแรกๆที่โคโรนาไวรัสมันระบาดใช่ป่ะ เขาบอกว่าให้เราใส่แมสที่เรียกว่า
อือฮึ
เอ็น เก้าห้า จำได้ไหม
อืมอืม
แต่ เอ็น เก้าห้า คือขนาดมันเล็กมากก็ป้องกันไวรัสได้ แต่คราวนี้เนี่ยแมสอะยิ่งเล็กอะมันยิ่งทำลายลำบาก
อืม
เพราะว่า
อืม
ทำมาจากวัสดุ
คนละอย่าง เดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยมาเล่าให้ฟังกัน เดี๋ยวยาว
โอเค ได้ได้
คราวนี้มาดูขนาดของแบคทีเรียนะไซคิงอยู่ที่
อืม
หนึ่งไมโครเมตรหนึ่งไมโครเมตรเองเห็นไหม
อืม
สรุปแล้วใครใหญ่กัน
อืมก็น้องแบคทีเรียใหญ่กว่าเนาะ
ใช่น้องแบคทีเรียใหญ่กว่าแน่นอน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราใส่แมสป้องกันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แมสแบบไหนเราใส่แมสที่ป้องกันไวรัสและแบคทีเรียได้ไหมถ้าได้ก็โอเค
อื ม
แต่ถ้าไม่ได้ก็เราก็ต้องหาใหม่นะประมาณนั้นคราวนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือบางคนเขาจะแพ้เกสรใช่ป่ะซึ่งขนาดของเกสรเนี่ยก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันอยู่ที่
โอ้ อืม อืม อืม
ยี่สิบถึงสี่สิบ ไมโครเมตร เป็นไงกันได้อยู่ละไม่สามารถเข้าไปเพราะฉะนั้นที่ญี่ปุ่นก็จะเห็นแมสที่สำหรับกันเกสรเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม อืม
อืม
อือฮึเพราะว่าโรคแพ้ละอองเกสรดอกไม้นี่คือเป็นโรคยอดนิยมของคนญี่ปุ่นเลย
<chuckles> ใช่
อืม
มันฤดูอะไรนะที่ว่าจะเป็นบ่อย
ฤดูฤดูใบไม้ผลิอะไรเงี้ย
ใบไม้ผลิเนาะที่มีเกสรเยอะๆ
อืมใช
เราก็ชอบไปดูสวนดอกไม้กันด้วย
่
<chuckles> ช่วง
ใช่คือเราอะไม่แพ้ใช่ไหมโดยปกติคนไทยไม่ค่อยเห็นนะใช่ป่ะ
อืมใช่ไม่ค่อยเห็นแพ้
แต่เหมือนเป็นโรคแบบโรคประจำถิ่นของคนญี่ปุ่นมากๆเลยอะ
อืมใช่ก็จะเห็นนะมันจะมีอยู่ช่วงนึงอะที่ร้านขายยาร้านสะดวกซื้ออะจะมีแมสที่กันเกสรออกมาเลยแล้วก็โฆษณาอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับอันนี้เลย
อืม อืม อืม
เนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดอาการแพ้นะมันจะกลายเป็นอีตัวนี้นะ
อืม อ่า โอ้
อ่าสกีคาบุนโนอาเรรุกิน
โนอาเลลูกิน
เป็นคล้ายๆกับโรคภูมิแพ้นั่นเองโรคภูมิแพ้เกสรดอก
โอ้น่ากลัว
คราวนี้ถ้ามาดูในร่างกายของเราจากเล็กไปหาใหญ่
อืม อืม อืม
ก็จะมีขนาดตามนี้เลยอืมไวรัสแน่นอน ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึงศูนย์จุดหนึ่งไมโครเมตรอยู่ที่เท่านี้
อืม อืม
ต่อไปก็จะเป็นพวกไมโครพลาสมาก็คือเป็นสิ่งเล็กๆ ศูนย์จุดสาม ไมโครเมตร
อืม
แล้วก็มาเป็นแบคทีเรียเนาะใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็ถ้าเปรียบเทียบกับเซลล์เม็ดเลือดแดงก็เซลล์เม็ดเลือดแดงใหญ่มากก็จะเห็นชัดเลยว่าอะไรเล็กที่สุดจะได้ว่าไวรัสนั่นเอง
อืม อืมฮึ ดูจากรูปแล้วอีน้องไวรัสเนี่ยหน้าตาก็ดูแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนอีแบคทีเรียเมื่อตอนก่อนหน้านี้เลยหน้าตานี่อย่างแบ๊วแต่อย่างโหด
ยังไม่แสดงอาการ <chuckles> การแบ่งเซลล์
เออใส่ไม่ดีนะแสดงว่าเราเชื่อหน้าไม่ได้เลยนะ <laughs>
<chuckles> ยังไม่มีการแบ่งเซลล์ไงช่วง
เออ ก็เพิ่งรู้นะว่าไอ้แมสเนี่ยเราก็นึกว่ามันป้องกันในทุกอย่างเนาะจริงๆแล้วก็คือป้องกันไม่ได้เลย
อืมต้องเลือกต้องเลือกว่า
โอ้
แมสอันไหนป้องกันอะไร
โอ้วันนี้เราก็เข้าใจแล้วแหละว่าแบคทีเรียกับไวรัสต่างกันยังไง
อืมจริงๆเนี่ยก็มีข้อสังเกตไวรัสอีกเรื่องนึงนะก็คือการล้างด้วยสบู่หรือการใช้แอลกอฮอล์
อือฮึ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกว่า
อืม
เออเราต้องพกแอลกอฮอล์ใช่ป่ะเพราะว่าแอลกอฮอล์ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ก็คือในเซลล์เมื่อกี้ในรูปเราจะเห็นไอ้ที่ห่อหุ้มอยู่ละซึ่ง
อืม อืม
ไวรัสอะมันมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนมันมี ดี เอ็น เอ แค่อันเดียวแล้วก็มีที่ห่อหุ้มอยู่ข้างนอกเมื่อเราฉีดแอลไปปุ๊บไอแอลกอฮอล์นี่แหละมันก็จะไปทำลายไอเปลือกตรงนี้อืมเดี๋ยวคราวหน้ามาเล่าให้ฟังอีกทีว่าไอเปลือกของไวรัสเนี่ยมันทำไมถึงทำกับแอลกอฮอล์ได้ทีหลังเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องฉีดแอลกอฮอล์แล้วกันนะอืม
อืม อือฮึ อื ม อื มแต่ก็เหมือนมีข้อแม้ด้วยใช่ไหมว่าต้องแบบเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อ่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เท่านั้นพอสำหรับป้องกันเชื้อแบคทีเรียเพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันก็จะเป็นอันตรายอืม
เราต้อง ก็คือร้อย อ่ะฮะ ต่อเรา
ใช่เป็นอันตรายต่อเราว่าจริงๆแล้วอ่ะแอลกอฮอล์มันมีหลายระดับอืมถ้าเป็นแอลกอฮอล์เข้มข้นอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะสมเลยเพราะมันจะกัดมือเคยเห็นพวกข่าวแรกปะ
อ่า อ่า อืม อืม
ที่มันเป็นไหม้ๆอะไรประมาณ
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วแอลกอฮอล์มันกัดมือได้อืมแต่ว่าแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น
อ๋อ อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเหมาะสมแล้วกับการฆ่าเชื้ออืม
อืมก็คือเหมาะกับมือเราด้วยแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ด้วยอย่างนี้ถูกปะ
ก็ ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
อ่างั้น
ตอนที่เราไปซื้อแอลกอฮอล์ก็จะเห็นเลยว่าเขาจะเขียนไว้ว่าแอลกอฮอล์
อือฮึ อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นน่ะเราซื้อมาได้เพื่อจะไป
อื ม
ป้องกันไวรัสอืม
โอ้งั้นเราก็ต้องรักษาความสะอาดสินะพกแอลกอฮอล์ไปใช้ระหว่างหยิบจับอะไร
ใช่แล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะแล้วก็ฝากติดตามเคมีญี่ปุ่นกับติ่งอะนิเมะพอดแคสต์กันด้วยนะคะ
อืม ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย